ถอดสกรูออกมาหมดแล้วครับ อ่า สวัสดีครับ คลิปนี้พบพ้อกับน้าหมานครับ คลิปนี้ ผมจะมารีวิวกรองอากาศของ pCX หนึ่งหกศูนย์ ครับ สั่งออนสั่งออนไลน์มาจากพวกแอปออนไลน์ครับ ราคา ร้อยยี่สิบเก้า บาท ก็บ่ฮู้คือกันว่าสิได้ของแท้หรือว่าของเทียมหรือว่าของเกรดแบบใด เดี๋ยวไปเปิดกล่องเบิ่งนำกันครับ นี่แหละครับสั่งมาครับ กล่อง เดี๋ยวเรา มาแกะกล่องไปด้วยกันครับ เห็นเขาว่ากรองอากาศมันบ่ได้แพงปานใดสั่งสั่งเอาก็ได้เขาว่า ก็เลยสั่งเอาลองเบิ่งครับ อ่าแกะออกมาแล้วครับ นี่ น่าสิเป็นของแท้อยู่มั้งครับเนาะนี่ Honda ว่าซั่น นี่ครับ มีบาร์โค้ดมีวันผลิตนำครับ ใส่กรองอากาศ มีรหัสนำผมก็บ่แน่ใจคือกันว่าเป็น ของแท้หรือบ่แท้เนาะผมก็เบิ่งบ่เป็นคือกัน ก็บ่เคยใส่เองจักเทื่อครับ เดี๋ยวสิลองอ่า สิลองเปลี่ยนเอง สิลองเปลี่ยนเองว่าสิเป็นแนวใด นี่ครับร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ ก็โอเคอยู่เดะล่ะครับผมว่า มีโลโก้ Honda นำครับ คิดว่าน่าสิเป็นของแท้เนาะ เพราะว่าราคามันบ่แพงครับ ร้อยกว่าบาทเอง แต่ว่าราคาถ้าเกิดว่าเราไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการนี่ ผมบ่รู้คือกันครับว่าอ่าทางศูนย์เขาคิดค่าอะไหล่จักบาท อันดับแรกคิดว่าก็คือต้อง ถอดนี่เนาะครับ ถอดสกรูนี่เนาะ มือใหม่ก็คือสิเฮ็ดบ่ยากนะผมว่า มีจักตัว น่าสิมีอยู่เจ็ดตัวครับ อ่ะครับ เดี๋ยวเรา มาถอดไปด้วยกัน ครั้งแรกคือกันนะครับนี่ผมก็บ่เคยถอดคือกัน ส่วนมากก็ เอาเข้าร้านก็ร้านเขาเฮ็ดให้ ผิดถูกจั่งใดก็แนะนำกันได้เด้อครับ ครับผมตอนนี้ก็คือ อ่า ถอดไขคุเอ่อ ถอดสกรูออกมาหมดแล้วครับ อ่า เปิดออกมา ป๊าดครับ เบิ่งทีละ เบิ่งทางนี้ครับ ฝุ่น เบิ่งทีละครับนี่ อันนี้คือระยะที่ผมเปลี่ยนนี่ อ่า ขับมาได้ระยะ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลแล้วครับนี่ ยังบ่ทันเคยเปลี่ยนนี่นะครับ ก็เลยอยากลองซื้อมาเปลี่ยนเอง มันสิมีน็อตอีก อ่า มีสกรูอีก จักตัวนี่ สามตัวมั้งครับ โอเคครับ ป๊าด ฝุ่น ดำคักเนาะ ถ้าบ่เปลี่ยนนี่ จักสิว่าจั่งใด ป๊าด หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลครับเด็กนอก เบิ่งครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลครับ ดำปึก อ๋อ นี่เขามีตา Honda คือกัน แสดงว่าตัวที่ผมสั่งมานี่ เป็นของแท้คือกันล่ะผมว่า ครับ นี่ นี่ เปรียบเทียบครับ โอเคครับ คือกันเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็เอาผ้าเช็ดออกนะครับ ฝุ่นมันจับ แตกต่างกันแรงครับ ระหว่าง ตัวเก่ากับตัวใหม่นี่ กรองอากาศก็เปรียบคือจั่ง จมูกหายใจเนาะ คือเขาว่าล่ะ อ่า ใส่เข้าไปคือเก่าเนาะครับเนาะ บ่ฝืนแรงดอกครับ ย้านมัน ย้านมันแบบ ย้านมันหลวมไปเลยนะครับนะ ใส่สลับกันมั้งครับ ตอนออกมาแรกๆขี่กลับบ้านแล่นได้ร้อยยี่สิบอยู่ครับ แต่ว่าครั้งล่าสุดที่ไปนี่แล่นได้แค่ร้อยสิบห้าเอง รู้สึกว่ากำลังคือสิตกเร็วแท้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนสายพานแล้วก็ อ่า เม็ด ไปครั้งหนึ่งแล้วครับ ไป ไปเทื่อหนึ่งแล้ว ตอนที่ได้หนึ่งหมื่นสองพันกิโลนะ เปลี่ยนไปเทื่อหนึ่งแล้วครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็สรุปว่าเปลี่ยนเองเจ้าของก็ได้คือกันครับ ง่ายๆครับ ก็อันใดพอเปลี่ยนเองได้ก็เปลี่ยนเนาะ สั่งมามันก็ มันก็บ่แพงนะครับ เฮ็ดเองประหยัดรายจ่ายไปอีกครับ เนี่ย อุ้ย ดำคัก เป็นตาอา อากาศบ่เข้าคัก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อครับ สวัสดีครับ